สะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
ปฏิคันหาตุ
หาตุ
ปฏิคเหตวาจา
ปฏิคเหตวาจา
อิมินา
อิมินา
พุทเสนะ
พุทเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐรตุ
อัฏฐรตุ
อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจา
นิพพานายะ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จีวร
พร้อมของบริวารนี้
พร้อมทั้งของบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จง
ผ้ากฐินทาน
ผ้ากฐินทาน
พร้อมของบริวารนี้
พร้อมของบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
ขอจงกรานกฐิน
ขอจงกรานกฐิน
ด้วยผ้านี้
ด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
และเพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
ญ ต่อไปเป็นต้นการ
ถ้าเห็นสมควรแล้วใช้ ขอจงให้สัทธสัญญาณสาธุการขึ้นพร้อมกัน
เอาต่อยอด
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
ฝ่ายมหาไทยกันมาครับ พิธีต่อไปนี้เรียกว่าอะไรคุณสู่ขวัญขอบคุณท่านเจ้าภาพคือคุณรังสิมา บุศราทิศกับคุณพี่สุพจน์ส่งเสริมเป็นตัวแทนของเจ้าภาพเนาะ เจ้าบ้านมหาชัยตลอดถึงคณะสงฆ์ก็มอบหมายให้กับผมเป็นผู้ทำหน้าที่ขอบคุณแทนทุกท่านในการบายศรีสู่ขวัญเรียกว่าตามฮีตคองประเพณีคนอีสานนะครับวันนี้พร้อมแล้วขออนุญาตเข้าสู่พิธีการ ผมจะมอบผ้าพันครับเออครับผ้าพันครับ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันชอบมื้อประกอบยามดีวันเศรษฐีราชาโชคพี่น้องบ้านมหาชัยทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตากันทำลายบายศรีสู่ขวัญขอบคุณเจ้าภาพคือ คุณรังสิมาบุษราทิศและคุณสุพจน์ส่งเสริมตลอดถึงคณะเจ้าภาพทุกส่วนครับก็ขออำนวยอวยชัยให้ท่านมีแต่อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนชัยมงคลอายุยิ่งยืนนานอายุวันโนสุขังพลังแห่งเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านในอนาคตสาธุ อาเซียสองสองตัวให้ ให้เซียสกดน้ำ อากาเต จันตริเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเม ตารุวนาคหเน เคหวะทุมิเข เต ภุมาจายันตุเทวา ชลาทาลาวิสเม ยะขาคันธพนาคา เอทันตาสันติเกยัง มุนิวาทวาจนัง สาธโวเม สุนัน ตุ มังคลากาโล อายัมภาทันตา มังคลากาโล อายัมภาทันตา มังคลากาโล อายัมภาทัน ตา สีสีสิทธิภาพรบวรวิเศษอดุลยเดชเตโช มาโอลาเลคติคาถาอดุลยคุณสวัสดีไมตรีจงมีแก่ ท่านเจ้าภาพกฐินทั้งสองท่านคือท่าน อาลังสิมาบุษราทิศและคุณสุพจน์ทรงเสริมตลอดถึงภูมิขาทั้งหลายตลอดนาคตมนุษย์กุมพันคนพันพยาคา เทวดาสุราสุรินทิพมยุมยขาสุนัขตา สุมังคลาอุตมโต อุตมโยอุตมะทิฏฐิอุตมะมหานาทีมหาสติธิราชเมื่อนี้พระเกศเข้าสู่ราศีเป็นวันดีสุดขนาดอินทผาทองที่ยังทางระวังขาดผู้ตั้งเป็นหมู่อยู่ตอนนอนตอนนอนอาทิตย์จรจันทเล อังคารเพกมหาชัยพุทธพฤหัสไปเป็นโยกสุขเสาใด อาอุตโสความลักขณาเป็นเวลาอันประเสริฐเป็นวันเกิดมหามงคลพาทศพลตัดสลาใต้ลมฟ้า ปาทวีคันธานีน้อยใหญ่เจ้าฟ้าไผ่ กาเดสารสุขสำราญบ่เศร้าพระพุทธเจ้า โปรดภายธรรมท่าสามบดีชมกับไปเพื่อจะได้ อาราธนาเทศนาโปรดโลกให้พ้นอกสงสารอุดมมันอุดมเลยผู้ข้าเบิก
บาท อันนี้ก็สุดจุดปุดอยู่แค่สองพัน